วิธีต้มมาม่าซุปเปอร์นะครับ ก่อนอื่นตั้งน้ำร้อนก่อน เมื่อน้ำเดือดแล้วให้เอานี่นะครับ กระดูกหมู โลละสามสี่สิบบาทนะครับ ได้เยอะมากๆ ซื้อที่แมคโครนะฮะ เอามาสับเป็นชิ้นๆแล้วใส่ลงไปแล้ว โอ้โห นี่ฮะ แล้วต้มจนเนื้อหมูสุกนะฮะ รอสักครู่นะฮะ ให้หมูสุกก่อน จากนั้นเมื่อเราเห็นว่าเนื้อเริ่มสุกแล้วนะฮะ สุกดีแล้ว นี่ เปลี่ยนเป็นสี ไม่มีสีแดงแล้วนะฮะ สุกละ ให้เราตอกตอกไข่ลงไปเลยนะฮะ โอ้ย สองฟอง จัดสองฟองนะครับวันนี้ แล้วก็คน คนไปเรื่อยๆ พยายามอย่าให้ไข่แดงมันแตกนะฮะ หรือว่าใครอยากกินน้ำแบบให้น้ำซุปมันเข้มข้นก็ ให้ไข่เจาะไข่แดงแตกไปเลยก็ได้นะ นี่ แล้วก็ต้ม ต้มไปเรื่อยๆนะฮะ ต้มทิ้งไว้ก่อน จากนั้นเมื่อไข่เห็นว่าไข่เริ่มสุกดีแล้ว ก็นี่ครับ มาม่าเส้นเล็กต้มยำ แล้วก็มาม่ารสต้มยำกุ้ง นี่รสคลาสสิกเลย จากนั้นก็แกะมาม่าเลยนะครับ เทลงไปในน้ำที่เดือดๆนี่เลย แต่อย่าเพิ่งใส่ แต่อย่าเพิ่งใส่เครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงเราใส่ทีหลัง เอาเส้นลงไปต้มให้เส้นสุกก่อนนะ กดลงไปเลย ต้มให้เส้นสุกนะครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่จะ สุกช้ากว่าเส้นมาม่านิดนึง ที่เป็นเส้นเล็กเนี่ยนะ นี่ มาม่าระดับซุปเปอร์ นี่รอสักครู่ครับ เราก็รอ สักแป๊บสักนาทีสองนาทีให้เส้นสุกนะครับ จากนั้นเราก็จะมาใส่เครื่องปรุงครับ ใส่ลงไปเลย ปิดแก๊สเลยนะ ใส่เครื่องปรุงใส่ให้หมด แกะยากเหลือเกิน นี่
เป็นเป็นห้อยฉี่มันบิดออกจาก
จากนั้นใส่ใบรอคนให้เข้ากันก่อน คนให้พริกเข้ากันนะ แล้วสุดท้ายใส่นี่ฮะใบจิงจูฉ่ายสดๆ หลายคนไม่รู้จักใบจิงจูฉ่ายคืออะไร คือใบที่เขาใส่ในต้มเลือดหมูหรือเกาเหลาเลือดหมูนะฮะ ใส่ลงไปเลย โรยหน้าลงไปเฉยๆนะ ตอนนี้เราก็จะได้ มาม่า สูตรซุปเปอร์ต้มพิเศษแล้วนะฮะ